สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Series Thailand นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Sena E30 นะครับผมมาพูดถึงบลูทูธกันก่อนเลยนะบางคนบอกว่ามันไม่จำเป็นนะโอ้ยฉันอยากขับคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเอาจริงๆแล้วสุดท้ายทุกคนต้องพึ่งพามันนะยิ่งคนที่ขี่เป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนะครับ ต้องใช้บลูทูธนะจะใช้สัญญาณมือแบบโบราณอะไรอย่างนั้นก็ก็บางคนก็ยังใช้อยู่นะฮะก็มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งแต่ว่าสมัยนี้มันมีเจ้าเครื่องบลูทูธเหล่านี้นะทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นก็สามารถคุยเล่นคุยอะไรกันระหว่างทางบอก บอกอาการว่าเออไหวไหมเวียนหัวไหมหรืออะไรมันสามารถมากกว่าการใช้สัญญาณมือนะครับผมมันก็เลยแบบมีเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมานะก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะ เรามาพูดถึงเจ้าบลูทูธ E30 นะครับผมถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้ระบบ อ่าอินเตอร์คอมกันนะอย่างตัวเก่าที่ผมใช้อยู่นี่นะ ก็จะเป็นระบบอินเตอร์คอมนะ ก็จะใช้วิธีจูนกันพักหนึ่งนะจากเครื่องต่อเครื่องและจากเครื่องหนึ่งไปต่ออีกเครื่องหนึ่งจะใช้เวลาจูนกันค่อนข้างพอสมควรแต่พอตอนมีระบบ Mesh intercom คือปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะฮะปุ่มข้างบนนี้นะคือกดทีเดียว เดี๋ยวผม test เปิดให้ดู นี่ฮะ ไฟปกตินะก็จะบอกสีแดงสีฟ้าอะไรอย่างนี้นะถ้าเรากดปุ่มบนปุ่มเดียวนะฮะนี่ปุ่มนี้เลยนะปุ่มนี้เลย กดปึ๊บ เขาจะเรียกหาระบบ Mesh intercom นะครับซึ่งไฟจะเป็นสีเขียวนะมันจะทำให้เราคุยกับเพื่อนได้ง่ายพอสมควรนะฮะนี่เป็นไฟสีเขียวนะ ถ้าเป็นระบบ เก่าๆนะระบบก่อนๆนะฮะเราต้องต่อระบบอินเตอร์คอมกันซึ่งพอตอนเราเข้าห้องน้ำเนี่ยพอตอนจะเดินทางทีเนี่ยโอ้โหจูนกันพักหนึ่งเลยแบบหาสัญญาณกดทีนึงสองทีบ้างว่าแบบมาหรือยังนะแต่ถ้าเป็นระบบ Mesh intercom แบบไฟสีเขียวๆแบบนี้นะกดทีเดียวก็สามารถจูนกันได้ครบทุกคันเลยนะก็คือไม่ว่าคุณจะขับออกไปแล้วหรือกำลังจะออกเนี่ยกดปุ่มนี้ตึ๊ดปุ่มเดียวนะปุ่มด้านบนสุดนะฮะ Mesh intercom ก็สามารถคุยจอยกับเพื่อนๆได้สบายเลยนะแต่ว่าระบบ Mesh intercom นะครับสำหรับ Sena นะในยุคก่อนๆนะ สองสาม ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในราคาที่ หนึ่งหมื่น อย่างตัวนี้นะเมื่อกี้ผมดูใน Shopee Lazada นะก็ยังอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะหนึ่งตัวนะ ซึ่งมันเป็นเหมือนตัว H H อ่ะมันจะมีสูงตัวสูงกว่านี้อีกนะ ห้าสิบ ซี ห้าสิบ เค อะไรประมาณนี้นะฮะหกสิบก็มีแล้วตอนนี้ ก็มันกลายเป็นจะต้องซื้อตัวสูงๆราคาแพงแต่ตอนนี้ Sena ทำมาออกมาแล้วนะคือผมเคยคุยเล่นกับเพื่อนๆน้องๆนะว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ผลิตจากรุ่นมาวะแค่มีปุ่มเมตรปุ่มเดียวมันจะทำให้ชีวิตเหล่านักเดินทางเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะซึ่งตอนนี้ผลิตมาแล้ว ในที่คุยกันตอนนั้นก็อยากให้ราคามันแบบย่อมย่อมแบบ ตอนนี้ตัวนี้ราคาก็ ห้าพันห้าร้อย นะ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือ ห้าพันห้าร้อย แหละครับผม คุณภาพดีกด Mesh intercom ทีเดียวได้เลยนะ คือกดปุ่มเดียวเนี่ย ราคาเทียบเท่าพวกพี่หมื่นกว่าบาท แต่สามารถกดทีเดียวคุยกับเพื่อนได้เลย สัญญาณจากที่ผมใช้เช็คกันนะ วันนั้นลองแกะมาใช้มา test ดูนี่เดินไปปากซอยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าไกลแค่ไหน ก็ยังเสียงยังชัดเจน และที่สำคัญฟังเพลงมีระบบใหม่ๆ เป็นสายชาร์จ Type C แล้ว โอ้โห คือจากสายชาร์จรุ่นเก่าๆที่เป็นท้ายอะไรอะท้ายตูดเก่าๆอะตอนนี้เขาแทบจะไม่ค่อยมีขายกันแล้วในตูดพวกนั้นนะ ตอนนี้เป็นท้าย C แล้วนะฮะ สายที่เขาให้มาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นไปไหนเพื่อเผื่อพกสายชาร์จอันเดียวไปได้ทั่วเลย นี่คือสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันหน่อยสำหรับเจ้า Sena ตัวนี้ ราคานี้นะ ในตอนนี้นะผมว่าคุ้มสุดแล้ว ที่แบบเรากดปุ่มเดียวและเดินทางเหมาะกับทุกคนนักเดินทางมือใหม่ไบเกอร์มือใหม่ผมแนะนำเลย ผมอยากให้เขาผลิตมานานแล้วนะ ตัวนี้แต่ว่านี่เขาเพิ่งผลิตมาแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่นะ นี่นี่ Sena สามสิบ อี นี่ฮะด้านในจะเป็นอย่างนี้นะ แกะกล่องมาเราจะเจอแบบนี้เลย อันนี้คือตัวเครื่องเครื่องเขานะครับผม ส่วนอันนี้เป็นเคส นี่มีเคสแถมมาด้วย เริ่มมีลูกเล่นนะฮะ เป็นเคสที่อ่าเราอาจจะเบื่อสีดำเปลี่ยนเป็นสีขาวได้ และยังมีอีกหลายสีเลยนะฮะที่แบบว่าให้เราเลือกใช้กันนะนะและแต่ความชอบนะ นี่ด้านในก็จะมีกล่องวัสดุอุปกรณ์มาให้นะ ของด้านในก็จะมีเป็นอ่าสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะ ไว้แปะตามหมวกตามไมค์ตามอะไรที่เราจะติดนะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อยู่นะฮะ แล้วก็นี่ก็มีรูเบ้าตรงหูฟังด้วยนะครับผม อันนี้ ไม้สาย อันนี้ฮะไม้สายธรรมดา ไม้ก้าน โอเค มีให้ครบ แล้วก็อันนี้ไว้สำหรับหมวกกันน็อกแบบใหม่ๆที่เว้าเบ้ามาแล้วนะฮะ บางทีเขาเว้าลึกไปนะ แล้วก็อันนี้เสริม เสริมชั้นหนึ่ง แล้วก็ลำโพงแปะอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะทำให้ให้ระยะใกล้หูเราขึ้นนะ เสียงเพลงก็อาจจะดีหรือดังหรือตึบขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นลำโพงนะครับผม เอช ดี Speaker เลยนะ เสียงดีมากนะฮะ อันนี้อันนี้ ไว้ใส่กับหมวกนะครับ สายชาร์จเป็น Type C นะครับผม A ออก C นะ ซึ่งก็เป็นรุ่นใหม่ๆแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับผมไว้เสียบเข้ากับหมวกกันน็อกนะ อันนี้ไว้เสียบเข้ากับหมวกกันน็อก ซึ่งถ้าบางคนหมวกกันน็อกไอ้จุดตรงนี้บางคนเป็นสำหรับที่เปิดแว่นนะ มันใส่แล้วมันรู้สึกเกะกะหรือตำแหน่งไม่ได้ไม่ดี เขาก็จะมีตัวแบบนี้มาให้นะ นี่ตัวแบบนี้ อันนี้ก็เป็น สาม เอ็ม ไว้ติดกับหมวกคุณเลย หาตำแหน่งที่เหมาะสมก็แปะเลยอยากได้ตรงไหนแปะได้เลยนะครับ หมวกของเราติดไปเลย มาดูตัวเครื่องกันหน่อยนะครับผม ตัวเครื่องนี่สี สีงานดีมากเลยนะ คืองานอ่ะบอกตรงถ้าผมยังไม่มีบลูทูธนะคิดจะซื้อบลูทูธตัวแรกครั้งแรกนะต้องเป็นตัวนี้เลย เพราะว่าสีสันสวยไม่พอใจมีอีกหลายสีให้เปลี่ยนเปลี่ยนเคสได้เคสอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผมมีประกันประกันจะเขียนมาด้านหลังนี่เลยนะ ประกัน จะบอกเราเลยว่าประกันสองปีนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ๆนี่ พวก บอกลาพวกตัวเก่าๆพวก Hello Goodbye ไปได้เลยนะสมัยใหม่ก็คือสวัสดี ฉันลาก่อนแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์พูดเป็นภาษาไทยหมดนะครับโหมดแบบทำไว้กับคนเอเชียเลยนะ นี่ เปิดเครื่องมานี่ไฟวิบวับวิบวับ คือไฟเนี่ยจะบอกอธิบายเรื่องไฟของ เจ้าบลูทูธเหล่านี้ก่อนนะคือคุณอย่าไปสนใจเลยไอ้พวกที่มันมีไฟหน้าจอเยอะๆมันมันเปลืองแบตเปล่าๆแล้วมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์คุณขับรถอ่ะไม่มีเวลาไปมองมันหรอกมีแต่ให้เพื่อนมองก็ไม่รู้เพื่อนจะมองทำไมนะฮะเนี่ยอันนี้คือมีแค่นี้บอกให้รู้แล้วว่าสีนี้ เชื่อมต่อกับบลูทูธหรือยังถ้ากด Mesh intercom ในปุ่มบนนะปุ่มที่ผมบอกว่ามันควรมีนะเนี่ยกดปุ๊บ กดทีหนึ่งเป็นสีเขียว สามารถ คุยกับตัวใหญ่ๆรุ่นพี่เครื่องละหมื่นกว่าได้แล้วทั้งที่ตัวเอง ห้าพัน กว่าบาทแม่งโคตรคุ้ม อ่ะคือผมบอกตรงๆเลยถ้า ถ้าเจ้า สามสิบ เค ผมพังไปเนี่ยเจ้าตัวนี้พังนะตัวนี้แน่นอนก็ไม่รู้จะแพงทำไมเพราะสุดท้ายชีวิตก็ใช้แค่ปุ่มเมตรปุ่มบนให้ชีวิตมันเรียบง่ายวิ่งจอยกันปุ๊บและสัญญาณก็ ไกลนะวันนั้นผมทดสอบแปดร้อยเมตรยังไม่หลุดนะแต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปทดสอบจริงกันอีกนะครับยังไงติดตามรับชมกันได้ <coughs> สัญญาณดีมากสัญญาณถือว่าคุยกันชัดเลยง่ายใช้ชีวิตง่ายขึ้นถ้าใครสนใจนะที่จะมีบลูทูธเป็นตัวแรกของชีวิตนะฮะผมแนะนำตัวนี้เลย Sena E สามสิบ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับต้องขอบคุณผู้ชายอัมพวานะครับผมทัวร์ผู้ชายอัมพวานะพี่พลของเรานะพี่พลสุดหล่อนะฮะแต่คออ่อนไปหน่อย นั่นแหละแนะนำเรามานะครับผมให้ เราผมจริงๆผมเห็นตัวนี้ออกมาประมาณสักสามสัปดาห์แล้วแต่ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดจะซื้อหรอกเพราะว่า เพราะว่าเรามีตัวนี้อยู่แล้วแต่ทีนี้คนในทีมงานเรายังไม่มีนะพี่พลอัมพวาเนี่ยแกพาทีมงานแกไปเที่ยวแชงกีล่านะประเทศจีนแกซื้อไปสามสิบตัวเราก็เลยถามพี่แกว่าเฮ้ยพี่มันใช้ได้ไหมสัญญาณดีไหมเขาก็บอกโหเสียงดีสัญญาณดีเราก็เอ๊ะจริงหรือเปล่าแกส่งมาให้เราใช้ตัวหนึ่งซึ่งส่งมาให้เราใช้อ่ะไอตัวที่ส่งมา เพื่อนเราลองใช้เพื่อนบอกขอซื้อเลย คือแบบมันดีอ่ะระบบมันดีกดเมตรทีเดียวจบทีนี้นอกจากเพื่อนคนนี้เอาหนึ่งคนแล้วเพื่อนอีกสามคนตอนนี้สี่ตัวแล้วนะที่มาอยู่กับผมนี่อันนี้ก็ตัวของเพื่อนอีกตัวนึงนะซึ่งผมก็ยืมมารีวิวหน่อยเพราะว่า เป็นผมผมก็เอาลองของผมเนี่ยถ้าไอ้ตัวนี้นะงองแงงมีปัญหาเราไม่ต้องห่วงแล้วว่าต้องไปซื้อตัวละหมื่นตัวละอะไร ห้าพัน ตัวละ ห้าพัน กว่าไอ้นี่จะพังของผมราคาลงแล้วเผลอๆเหลืออยู่ สี่พัน แต่เพราะบลูทูธ Sena อึดนะครับใช้ทนใช้นานของผมเนี่ยประกันหมดไปนานแล้วยังใช้ได้อยู่เลย นี่ตอนนี้ตัวนี้รับประกันแบตสิบห้าชั่วโมงโอ้โหวันหนึ่งคุณวิ่งไม่ถึงหรอกสิบห้าชั่วโมงให้เต็มที่แล้วก็สิบสองออกหกโมงเช้าถึงที่พัก หกโมงเย็นนะให้สองทุ่มด้วย ก็ก็หล่อๆแล้วอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าจอแอปกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม วิธีเข้าแอปก็ง่ายๆเลยนะครับผม หาแอปแป๊บหนึ่งแอปอยู่ไหนวะนี่เจอแล้วนะครับผม Sena Thailand เข้ามาแล้ว ตัวเนี้ยเชื่อมต่อเร็วมากดาวน์โหลดดาวน์โหลดแป๊บเดียวนะฮะ นี่ชื่อเราเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ไม่ต้องเป็นเหมือนรุ่นเก่าๆแบบนี้แล้วเอ้ยแบบไม่ต้องเป็นรุ่นเก่าๆแบบนี้เลยนะที่ต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ตามคอมพิวเตอร์นะแม่งยุ่งยากมากทุกวันนี้ผมใช้มายังไม่เคยอัพมันเลยนะแต่ถ้าเป็นอันนี้เราสามารถอัพได้ทุกวันนะผ่านมือถือเนี่ย อัพง่ายมากนะครับผมแต่อันนี้เราไว้ก่อนแล้วกัน อ่าเราตั้งค่านะฮะ นี่ device setting มาดู device setting นะเนี่ยเราสามารถ เปิดระบบเนี่ยเป็น สามจุดศูนย์ ก็คือระบบรุ่นใหม่ๆของเขานะแต่ทุกวันนี้ผมเอามาเชื่อมกว่าไอ้รุ่นเก่าๆของผมนะที่ผมบอกว่าผมยังไม่เคยอัปเดตเฟิร์มแวร์มันนะผมก็เลยจะต้องปิดนะให้มันเป็น สองจุดศูนย์ นะฮะเราก็ใช้งานได้แล้ว Equal นะครับผม Equalizer นะครับผมมีหลายระบบเสียงนะมีตั้งแต่ เสียง jack treble นะฮะ mid เสียงกลางนะครับผมแล้วก็เสียงเบส boost boost นะฮะ boost เสียงเบสบางคนอาจจะชอบเสียงบึ้มๆนะแต่ถ้า balance ก็สำหรับผมแนะนำ balance คือ sound ที่ที่ดีสำหรับผมนะแต่มันแล้วแต่คนแล้วแต่เบ้าของหมวกกันน็อกด้วยนะว่าจะไปเจอรูปแบบไหนอันนี้ก็ลองปรับกันดูนะโอ้โหมีแค่นี้ผมว่าโอเคมากๆนะครับผม สามารถปรับได้หลายอย่างเนี่ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยลองไปเล่นไปไปศึกษากันนะฮะ Walk Phone เนี่ยบางที Walk Phone เนี่ยถ้าใครโทรเข้ามาเนี่ยกดปิดไว้ก็ดีเพราะว่าใครโทรเข้ามาเราเผลอเอ๊ะอะแม่งกดรับสายเองบางทีก็โทรมาทวงหนี้อะไรไม่ได้นะ เราก็อาจจะอาจจะกับอ่า กดปิดไปนะครับผม โอเคโหมดก็มีหลายภาษามีภาษาไทยภาษาจีนอะไรอย่างนี้ อันนี้อันนี้ไปศึกษาเองเอาเป็นว่าวันนี้ที่ผมมาแนะนำเนี่ย โอเคออกจากแอปไปแล้วกันนะที่เหลือตรงนี้ลองไปดูหลายช่องนะค่ะรีวิวอย่างละเอียดพวกนี้นะซึ่งบอกตรงๆนะ ผมใช้เนี่ย คือมันจะมีออปชันอะไรเนี่ยอีอันเนี้ยผมซื้อมาจนมันจะพังอยู่แล้วเนี่ยมันเก่ามากผมอยากให้กล้องกล้องตัวนี้ไม่น่าจะเห็นนะสภาพเขอะกังมากนะ ใช้จนจะพังแล้วผมยังไม่เคยโหลดแอปมันเลยมันเลยนะคือมาถึงก็กดปุ่มทีเดียวคุยกับเพื่อนจบแล้วไม่ได้ทำอะไรต่อ แต่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันต่อกับไอ้นี่แล้วมันปรับเสียงเพลงได้อะไรเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่ผมโหลดแอปมือถือมันมาเหมือนกันนะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ก็คือผมว่าดีมีประโยชน์นะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครคิดว่ามันไม่จำเป็น ผมว่าจำเป็นนะบลูทูธจำเป็นมากๆ และคุณจะรู้สึกเลยว่าถ้าแบตของคุณหมดเมื่อไหร่ มันความรู้สึกเหมือนคุณเคว้งคว้างเพื่อนทิ้ง ไม่รู้ใครเคยมีอารมณ์แบบนี้หรือเปล่านะ แบบ ตอนแรกก็โอ้ไม่เห็นต้องการบลูทูธเลย แต่พอตอนใส่ไปครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวแล้วคุณไปเที่ยวใกล้ๆก็ได้ภูทับเบิก เขาใหญ่อะไรเงี้ยใกล้ๆ แล้วพอตอนแบตคุณหมดนะ คุณจะรู้สึกเหมือนคุณอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะลองนะครับผมว่ามีดีกว่าไม่มีและยิ่งยุคนี้ราคานี้เขาทำมาแล้วนะครับ แนะนำนะครับผม Sena E สามสิบ นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิป test เสียงของจริงนะฮะในคลิปหน้าเจอกันครับผม สวัสดีครับ ส่วนเรื่องเสียงลำโพงนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะอ่าเดี๋ยวจะลองให้ดูหน่อยหนึ่งเพลงอะไรวะเนี่ย เพลงอะไรก็ได้นะ กดไป ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งเพลงที่เปิดก็ไม่รู้เพลงอะไรนะ พอแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์